สวัสดีครับ นี่คือปลัดขิกนางพิมดำเซ็น หลวงปู่อับวัดท้องไทรครับ วัตถุมงคลที่สุดเข้มขลังนะครับ แล้วก็ผนวกพลังผสานพลังนะครับ ระหว่างปลัดขิกกับนางพิมดำเซ็นนะครับอันนี้ก็เป็นปี 52 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนางพิมดำเซ็นกัน นางพิมพ์ครับปกตินะครับจะเป็นลักษณะผู้หญิงท้องแก่นะครับ แล้วก็มีลูกห้อยออกมาตรงอวัยวะเพศนะครับ แล้วก็อีดำเซ็นเนี่ยก็จะเป็นเขาจะทำคู่กับผู้ชายแบบนี้ อีดำเซ็น ส่วนปลัดขิกรุ่นนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะผนวกพลังครับ ก็คือเป็นนางพิมพ์ที่ยังไม่ได้คลอดนะครับ ซึ่งสร้างน้อยมากนะครับ เป็นนางพิมพ์ดำเซ็นนะครับ ที่เขาเรียกกันเขาเรียกรวมๆกันเลยนะ เรียกว่านางพิมพ์ดำเซ็น เป็นพิมพ์ที่นางพิมพ์ไม่ได้มีลูกคลอดออกจากอวัยวะเพศ แต่เป็นนางพิมพ์ร่วมเพศนะครับ ก็ลักษณะร่วมเพศแบบอีดำเซ็นเลยนะครับ เขาก็เรียกรวมๆกันว่าปลัดขิกนางพิมพ์ดำเซ็น บางคนก็เรียกว่าปลัดขิกดำเซ็น บางคนเรียกว่าปลัดขิกนางพิมพ์ ซึ่งอันนี้ถือว่าแรงนะครับ แรงนะครับในความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ หลวงปู่อับนะครับ ท่านได้เรียนวิชานี้นะครับ จากเขมรจากทิเบตนะครับ ซึ่งตอนที่ท่านเดินธุดงค์มานั่นเองนะฮะ วิชาก็จะคล้ายๆแม่เป๋อจะคล้ายๆกับอินคู่นะครับ แต่ว่าของท่านเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นสายใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ไม่อันตรายต่อผู้บูชานะครับ บูชาด้วยเหล้านะครับ ขอย้ำนะครับ แอลกอฮอล์ทุกอย่าง คือหยดลงวัตถุมงคลหรือจะตั้งแยกก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการบูชาอีดำเซ็น วิธีการบูชานางพิมพ์เนี่ยเหมือนกันนะครับ ใช้คาถาเดียวกันด้วยนะครับ เราได้ทำ YouTube ลงไปในช่องของเราแล้วนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูเข้าไปชมได้ครับ ปลัดขิกนางพิมพ์นะครับ รุ่นนี้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ว่าจะมีปลัดขิกนะครับ หรืออวัยวะเพศนะครับ ถึง 4 อันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกท่านดูครับ อันแรกก็อันหลักนี้เลยนะ สวยงามนะครับ ทำได้คมชัดดีเลยนะครับ หลวงปู่อับได้เสกนะครับ เสกเข้มขลังปี 52เนี่ยสร้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ปี 52 เนี่ย พวกวัตถุมงคลต่างๆนะครับ เนื้อผงอะไรต่างๆเนี่ย พวกรักยมพวกอะไรก็สร้างปีนี้นะครับ คราวนี้อันที่2ครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ อันที่ผมชี้อยู่นี้นะครับ อันที่3ก็อยู่นี้ ปลัดขิกซ้ายขวาเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับ แล้วก็อันที่4นะครับ นี่ครับ ร่วมเพศอยู่นะครับ แล้วก็มีลูกอัณฑะ ตรงนี้ก็เรานำเสนอวัตถุมงคลเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ ไม่ได้มาสนับสนุนความงมงายใดๆนะครับ คือเขามีมาเราก็เอามารีวิวแค่นั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ตลอดคลิปแล้วก็ทุกคลิปเลยนะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ ตรงนี้ด้วยครับ ตรงหัวของกระพวนนะฮะ ตรงนี้ฮะ ผมเรียกกระพวนแล้วกัน คือมันจะคล้ายๆกระดิ่งนะ แต่ไม่มีกระดิ่งนะครับ อันนี้นะ ตรงหัวของตรงนี้ฮะ นี่ตรงตัวคล้องอะครับ จะมีโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ครับ นะ นี่ครับแล้วก็เขียน หลวงปู่อับนะครับรอปอก็คือหลวงปู่นะครับรอปอบางคนงงนะ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า นางพิมพ์นะครับตรงนี้นะครับเขียนว่านางพิมพ์คือปกตินางพิมพ์จะเป็นพิมพ์ท้องแก่แต่อันนี้จะเป็นนางพิมพ์ดำเซ็นนะ เป็นพิมพ์ที่ร่วมเพศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงเนี่ย พอกับดำเซ็นเลยนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าร่วมเพศเหมือนกัน นะความแรงเนี่ยพอกับดำเซ็นเลยแล้วก็จะได้พลังอำนาจในโชคลาภนะครับ บนได้ไหว้รับนะครับขอได้ไหว้รับเนี่ยเหมือนนางพิมพ์คือนางพิมพ์เนี่ยเด่นเสน่ห์ด้วยเด่นโชคลาภด้วยนะนางพิมพ์นะปกตินะครับ หลวงปู่อัพไม่ค่อยสร้างดำเซ็นเดี่ยวๆนะครับเพราะแกบอกว่านางพิมพ์อย่างเดียวก็แรงแล้วยิ่งเป็นนางพิมพ์แบบนี้นะครับร่วมเพศแบบนี้นะครับ ถือว่าสายเทานะครับสายหมอนวดเอ่ยสายคนทำงานกลางคืนเอ่ยคนที่เป็น PR คนที่ต้องใช้วาจามหาเสน่ห์นะครับพูดจานะครับคนรักคนหลงนะครับหรือหาคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือเพศเดียวกันนะครับได้หมดนะครับตรงนี้เหมาะเลยนะครับในความเชื่อนะครับผมจะอิงในความเชื่อตลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการใช้เครื่องรางวัตถุมงคลนะครับถือเป็นวัตถุมงคลที่ แรงมากนะครับในความเชื่อของหลวงปู่อับนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเช่าบูชาได้ครับติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ แท้ทุกองค์นะครับแล้วก็มีใบรับประกันให้นะครับ เรารับประกันแท้ตลอดชีวิตนะครับ ลักษณะสีนะครับก็บางชิ้นนะบางชิ้นจะไม่แววแบบนี้บางคนได้แบบ เขาเรียกไงด้านๆไปก็แท้นะครับดูลักษณะเอานะครับแต่ของเก๊มีไหมมีนะครับของเก๊ของปลอมมีเยอะมากครับ คราวนี้นะครับลักษณะของซองเขานะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีคาถาครับนางพิมพ์ดำเซ็นซึ่งดำเซ็นก็จะเป็นอย่างนี้นี่อันนี้เป็นดำเซ็นดำเซ็นเนี่ยจะได้ทางสายเสน่ห์อย่างเดียวเลยแต่เรื่องอื่นก็ลองขอดูนะครับแต่จะเน้นทางชู้สาวเท่านั้นนะครับ ทางชู้สาวคือ เมตตามหานิยมเกี่ยวกับการเรียกคู่เท่านั้นดำเซ็นเนี่ยรุนแรงเลยนะครับตรงนี้ ครับอันนี้หน้าปกก็จะมี2สีนะครับก็เป็นพื้นขาวกับพื้นเหลืองก็ได้ครับเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นนางพิมพ์นะครับนางพิมพ์แบบนี้นะครับก็จะได้ทั้งทางชู้สาวทางการพนันเสี่ยงโชคนะครับทางโชคลาภต่างๆนะครับและก็ที่สำคัญครับบนได้ไหว้รับเหมือนกับที่เราขอองค์เทพทั่วไปเลยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จุดธูปดอกเดียวนะครับแล้วก็ว่าคาถานะครับสำหรับคาถาก็จะมีอยู่ในซองอยู่แล้วนะครับอันนี้เราจะติดไปให้เลยครับด้านหลังจะมีตาปั๊มเห็นไหมครับแล้วก็มีตาประทับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีลายเซ็นหลวงปู่นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับแท้และทันหลวงปู่อับนะครับขอย้ำครับว่าแท้และทันหลวงปู่อับนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0986696484 นะครับหรือเข้าไปที่ LINE ID นะครับ OK007 นะครับสำหรับท่านที่ใช้ Facebook นะครับก็เข้าไปที่ Facebook แฟนเพจของร้านเครื่องรางมงคลอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์และก็กดกระดิ่งที่สำคัญกดกระดิ่งนะเวลาเรามีคลิปเนี่ยเผลอๆเนี่ยเราอาจจะได้มาแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับก็ท่านก็สามารถที่จะเช่าทันนะครับหรือท่านคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็พูดคุยด้วยวาจาสุภาพนะครับผมจะพยายามตอบในทุกๆคลิปเลยนะครับอันนี้ก็สวยงามไปทีเดียวครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
www เครื่องรางมงคล .com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ